อ่ะสายด่วนนะพี่น้อง
ร้านที่หมอ
นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ
อ๋อร้านไอ้แน่นยี
แอดนัยกำลังรับสายนะคะ
ที่มงกุสุมานที่มงแยกยี
รับโทรศัพท์นะพี่น้องนะ
เออเบิ้ลนะ เบิ้ลนะเบิ้ลนะ ครับผม
ดูสีหน้าก่อนพี่น้องดูสีหน้าก่อน
เอ็ดไทยเอ็ดไหน
เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นเอกกี้ซียูสวัสดีครับ
ครับผม
สายด่วน
ครับเชื่อตั้งอะไรไปสมอบ่ไหน
เดี๋ยวบังเจ้าของอีกแล้วพี่น้อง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 
ฮะ
เงินต่อยตาค้าง
อะไรกำลังคุยอยู่ฮะเกิดเหตุการณ์อะไร
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เขาไม่ยอมเล่าให้เราฟังไหมพ่อ
เออฮีกระจ้ามักดันสั่งกี่นะ จะครับพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะเด้อ
หกนะหก
ประมาณหกล่องนี่แหละ
หกนะหกคน
คนเนาะหกคนนะฮะ
เออ ครับ
นับจำนวนคนเพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ครับครับ เออครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ทั้งเออทั้งครับนะพี่น้องนะ
เออครับเออครับอะไรวะ
ครับผมสาธุครับ
สาธุเอ้ามีการสาธุแล้ว
ครับผม
สาธุด้วยพี่น้อง
ครับครับเดี๋ยวตอนเพลนเด้อเปิดใจอย่างงี้เด้อ
เออตอนเพลอีก
ตอนเที่ยงนะคะ ตอนเที่ยง
ครับ
ที่นั่น
โอเค
รู้แล้วครับเริ่มแล้วว่ากิน
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ต้องมีการกินเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะคลิปนี้
ครับผมครับขอบคุณครับ
แต่จะกินอะไรที่ไหนนั้น
ใคร
รอใน
เอ๊ะนายจะชวนเราไปเพลที่ไหนเหรอ
ฉันเพลที่วัดหรือเปล่า
ฮะ
จะพาไปเพลที่ไหน <laughs>
อะไร
เอายังไม่วาง ว้าเร็วๆ อะไรเพลเพล
กลับกล้องไม่ได้เนาะ
รู้บอก มันคือ
เดี๋ยวมันต้องนั่งดีๆหน่อยคนแบบให้สัมภาษณ์นะ
ฉันเนี่ยหมุนไปหมุนมาตลอดเลย
นายนะรอลุ้น
ใช่มันต้องนั่งดีๆหน่อย
เอา
โอ้ย อ่ะเร็วๆ
เชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสา เบอร์เก่งนะ <laughs> เบาได้แล้วเบาได้แล้วรุ่นอยู่ตอนนี้ <laughs> ไอ้ยะ ไปเรากลับบ้านเด้อ
เฮ้ยยังมาก่อน
ไปพี่เอกบ่ต้องถาแล้วล่ะเฮาไปเพน
เริ่มไม่อยากรู้แล้วตอนเนี้ย
เฮากับไปเพนน้ำพระอยู่วัดดีกว่า
ล่าสุด
ล่าสุดนะล่าสุดครับผม
มีคุณแม่
ถ่ายเลยตรงนี้ออกเลย
คุณแม่นะฮะ
ที่เป็น FC
FC เรา
ที่ FC เป็น FC เราเป็น FC ทุกคน
นะฮะ ครับ
นะครับ ประสงค์อยากจะเลี้ยงข้าวเที่ยงหรือข้าวเพล
โอ้ ย
ตอนเพลก็คือตอนเที่ยง
โอ้ตอนเที่ยงนะฮะอ๋อ
ตอนเพล
นะ
ตอนเพล
ไม่
เอาไอเดีย เอาเส้นผมไปนะ
แล้วทีนี้
อือ
นะครับคุณแม่ท่านนี้ผมเคยเจออยู่ที่ เห็นสังเกตดูว่าจะพูดภาษาเดียวกัน
ใช่ภาษาอังกฤษ
คุณแม่คนนี้ผมรู้จักบ้านเขาด้วย
ไอ้ยะ
เพ
มีลูกสาวเปล่า
ราะวันนั้น
วันนั้น
มีโอกาสได้ไปเจอกันอยู่ตรงตลาดของถมกุสุมาน
ตลาดครับผม
แล้วเพิ่นบอกโอ้ยนี่บ่นายบ่ที่วัด เพิ่นก็เลย นี่ติดตามมาแต่ดนแล้วได้วะติดตามกดให้ตลอดว่าซั่น
โอ้ เพิ่งเจอตัวเป็นๆ
เพิ่นก็เลย คุยกันถือข้อผมก็เลยเอ้าเจ้าสิไปไสโอ้กำลังสิมือเฮือนเฮือนอยู่ไสข่อยก็เลย
โอ้
ขี่รถไปส่งเหล้าอยู่เฮือน้
โอ
เพิ่นเป็น FC
เป็น FC F9 นะ
ใช่ ก็เลย นะก็เลย
สู้ๆ FC
เพิ่นเห็นว่าเราออกมาทำความดีแบบนี้
ครับผมครับ
เพิ่นก็รู้ด้วยว่าทำอยู่ตรงนี้
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลย
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากจะเลี้ยง กับข้าวตอน
สวัสดีครับ
โอ
เที่ยง้
เยี่ยมเลยนะ
นะโอ้ยสาธุ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผมนะทีมงานขอบคุณจริงๆนะฮะ
ครับผม แล้วเพิ่นก็ จัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ากับข้าว
โอ้ จัดการเรียบร้อยแล้ว
ร้านกับข้าวที่เราจะไปกินอยู่ตรงนู้นเนาะ
โอ้ยร้อน
อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรงก่อนจะถึงอันไฟแดงกุสุมานเนาะ
ก่อนถึงไฟแดง
ตรงนั้นแหละเรา
เราฝ่าไฟแดงด้วยไหม
ผ่าไฟแดงเลยเหรอ
ยัง
เราอย่าเพิ่งฝ่านะ
ฟ้าทำไม
เพราะว่า
เรียกว่าตัวทีบเลย
เราหิวไงเราหิวเรารีบไง
ตัวทีบนะฝ่าไปแดงนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปกินข้าวอยู่ตรงก่อนจะถึงไฟแดงตรงนั้นนะ
อ่ะ ครับ โอ้จ้ะ
ตรงไหน
ตรงที่เราเคยกินวันนั้นไง
อ๋อตรง
ที่งูเหรอ
ไม่ใช
ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮงงูอ่ะ
่
ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าร้านวิวไทยหรือเปล่า
ร้านตรงไฟแดงที่คอยพาเจ้าแวะกินอ่ะน
หรือเปล่า
โอ
ขออภัยที่เอ่ยชื่อนะ
ะ
้
ร้านนั้นแหละ
ยังไม่เคยร้านไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยว
ร้านนั้นแหละ
โอ้เอาขออภัยครับเอ็ดไนนะ
ใช่ ร้านนั้นแหละ
ร้านนั้นนะฮะทุกท่านนะ
เพื่อก็จะออกมา
ฮะ
เพื่อจะมาบอก
ไม่เพิ่นไปเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วกับ
อ๋อ
โอ้เพิ่นไปโอ
เจ้าของร้านเพราะว่า FC บ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆร้านกับข้าวตรงนั้น
้ โอ้ครับผม
เราก็ไปถึงเราก็สั่งกับข้าวกินเดี๋ยวเพิ่นก็คงจะเคลียร์กัน
เราจะได้เห็นหน้า FC ไหม
ไม่แน่ใจนะ
จะได้เจอไหม
เราจะได้เจอ FC ไหมอ่ะ
เราก็อาจจะโทรไปหาก็ได้ถ้าเราไปกินข้าวที่นั่นเนาะ
ได้เจอ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเนี่ย
ดีมากมายครับดีมากมาย
ใช่ดีครับวาเลนไทน์มีแต่แนวดีๆพี่น้องนะเอาดี
แล้วมีเรื่องดีต่อเนื่อง
ไอ้ยา
อีกแล้ว ดีอีกแล้ว
ดีอีกแล้วเหรอ
จบแล้วใช่ไหมของแอนนาจบแล้วใช่ไหม
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
จบหรือยัง
เดี๋ยวอวยพรก่อน
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
เอาเร็ว
ขอให้คุณแม่เนาะที่เป็น
ครับ
FC ทีมสหายขอให้ท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับนะหันไปทางซ้ายก็ขอให้เจอเงินหันไปทางขวาก็ขอให้เจอเงินนะพี่น้องขอให้เจอทองนะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่น
ครับผม ครับ โอ้ ร่างกายแข็งแรง
นอนตื่นในเงินแสน
ให้ได้เงินแสนครับผม
ครับผม
แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
โอ้โห
ครับ
นะครับสาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุนะครับ
ครับผม
ครับผม
สาธุครับผมนะฮะ
มีเซอร์ไพรส์
อ่ะ เฮ้ยไปนั่ง
เซอร์ไพรส์ต่ออีกแล้ว FC ทุกท่าน
ไป
มีเซอร์ไพรส์
คน
โอ
นะ
อ่ะ
ส้วัสดีนะคะมีเซอร์ไพรส์กลาง
ย
เอามีอีกแล้ว
คลิปนะพี่น้องนะ
กลางคลิปเลย
กลางคลิปเลย
ใช่กลางคลิปเลยคือว่า
เนี่ยตอนนี้เซอร์ไพรส์บ่อยนะสามครั้งแล้วนี่
ฮะ
สามครั้งเซอร์ไพรส์สาม
เอา
ไม่
ครั้ง
เซอร์ไพรส์ทุกวันทั้งวันก็ได้
หันไปทางโน้นเนาะทางโน้นเขาหลังกล้องเนาะ
ทั้งวันก็ได้ชอบเซอร์ไพรส์แบบนี้นะฮะ
วันนี้เซอร์ไพรส์นะ
เออ
ก็ม
เออี
พี่คนหนึ่งนะทักมาในไลน์เนาะ
พี่คนไหน
ครับไม่
นะ
พี่คนหนึ่ง
เอ่ยชื่อใช่ไหมอ๋อโอเค
ไม่เอ่ยชื่อนะคะ
ไม่เอ่ยนาม
ครับผม
เป็นมาในนามคนขายหวยนะแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ
โอ้ คนขายหวยเนาะ
คนขายหวยสนับสนุนค่ากับข้าวทีมสี่สหายของเรา
ครับผม
3 บาท
300
3,000
โอ้
โอ้
บาท
ย
โอ้แจ๋ว
เยี่ยมยอดนะครับ
เพิ่งไลน์มาตะกี้
ปัดโต
โอ
โอ
ขนลุก้เลย
้ยพี่น้องเอ้ยได้
เรื่องดีๆมา
ดีไหมวันนี้
แล้ววันนี้
เนืองๆ
เมื่อเช้ามีค่ากับข้าวมา
ใช่
2,000 อันนี้ไปอีก 3,000
ตาทะลักมาข้างนอกเลย
มาอีกแล้ว
เอา
3,000 1 3 บาท 3,000
เดี๋ยว
3,000 ฮะ 3,000
เรากินได้เป็นเดือนเดือนเดือนเลย
นี
ขอบ่คุณครับขอบคุณครับ
โอ้แจ๋ว
แจ๋วไหมแจ๋วไหม
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ
แจ๋ว
อันนี้เขาบอกว่ามีสิ่งดีๆกลางคลิป
ผมนะขอบคุณครับ
แล้วก็ตลอดคลิปเลยเนาะ
ครับผม
ก็ไม่ใช่น้อยนะคะ 3,000 บาทเนาะ ในนามคนขายหวยนะ
โอ้ นะ
โอ้ พี่เขาโทรมาด้วยนะตะกี้นะ
ขนลุกครับ ขนลุก
บอกสนับสนุนค่ากับข้าวนะ สำหรับทีมของเราเนาะ
ครับ
ครับผม
วันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์
ใช่
เป็นวันวาเลนไทน์ที่แบบว่ามีแต่สิ่งดี
ถูกต้อง
มีแต่ความรักนะ
ใช่
ความรักมีแต่คนมอบความ
นะคะ ทั้งคุณพี่ที่จะเลี้ยงข้าวเราที่ร้านอะไรนะ
ไม่แน่ใจ แอดนัยไม่บอก
ร้านอะไรล่ะ ร้านพี่น้องเจ้านะ
ร้านวีไลไง
นะคะ แล้วก็ทั้งพี่คนขายหวยนะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์สุดๆ เซอร์ไพรส์ทั้งวันแน่นอนนะคะ มาอีกแล้ว 3,000 บาท รวมเป็น 5,000 บาทแล้วนะ
เรามีกับข้าว
เรามีแล้วพี่น้อง
วันนี้
ได้ห่อข้าวแล้ว
ห่อมาได้ เพื่อ
ตอนแรกเรากำลัง เมื่อวานเราก็พูด
กำลังเศร้า
เมื่อวานอ่ะ เราก็บอกอยู่ว่า เงินค่ากับข้าวที่ป้าคิมให้มา
จะหมดแล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ จนถึงตอนนี้มันหมดแล้วนะ ให้ทุกคนเตรียมเงินมากินข้าว
ครับ
เพราะว่าเราจะไม่มีข้าว แต่เหมือนกับว่า
เนาะ ทำดีเนาะ ทำดี
FC มองเห็นว่าเราทำความดี
ใช่
นะ อยากจะ
ครับผม
นะ มอบข้าวข้าวให้เรา เราก็ดีใจเนาะ ถือว่าเป็นบุญนะ
บุญเป็น ถือว่าเป็น
บุญมากๆ
ถือว่าเป็นบุญนะที่ทำให้เราอิ่มท้องแล้วเราก็มาทำความดี
ครับผม
เราก็กินอิ่มท้อง มีกำลัง มีกำลังแรงกายแรงใจ แล้วก็เราก็มาสู้งานต่อ
แต่ผมเสียใจอย่าง
ว่า
อย่างหนึ่งคือ
ผม
โอ้ย
ไม่ได้ขี้เลย
ไป ขอจบคลิปนี้ก่อน
ผมไม่ได้
เขาพร้อมที่จะไปซื้อโค้กให้กินนะ พูดทำไมเรื่องขี้นี่
ไม่ ผมไม่ได้ถ่ายเลยวันนี้ มันอึดอัดมากเลย กลัวจะกินได้ไม่เยอะอะนะ
วนเวียนๆ แต่กับ
ใช่
วนๆ เวียนๆ แต่อยู่กับขี้นะพี่น้องนะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ใจดีนะคะ ที่เลี้ยงข้าวเราที่ร้านอาหารตามสั่งวันนี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ คนขายหวยนะ ที่สนับสนุนค่ากับข้าวของทีมเรานะคะ ก็นะคะ ท่านมาให้เท่าไหร่นะคะ ให้ท่านได้คืนนะคะ เป็นร้อยเท่าพันเท่านะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องนะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุขนะคะ ก็สุดท้าย แฮปปี้วาเลนไทน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ วันนี้วัน